เฮ้ยน้องคอมใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่กินกับพวกนี้ อย่าไปถือสาเลย
เขาเพียงของไปแม่
ไม่ได้มาด้วยกันนะผมไม่ได้มาด้วยกันกับคนนู้นเฮ้ย
น้องครับ น้องครับ
นี่จะมาเก็บรายละเอียดในร้าน
น้องมาการดอง
เก็บเลยเก็บเลยพี่อย่าให้ติดผมแล้วกัน อะไรมึงวะ อ๋อเพื่อนอ๋อไม่ใช่เพื่อนกู
ได้ไหมพี่อยากพี่ไปอ่ะแล้วโอเค
ขายเหล้ามันไม่ขวด
เห็นไหม
ไม่มีปัญหา
กินเลย
น้องขายไปเลยแล้ว
โอเค
ใช้
อ่ะโอเค
เฮ้ย
ขายได้ไหมล่ะ
แบบซอง
นี่หลัง
อะไรสก๊อตเหรอ
ขายไม่ได้ต้องไปขายเบียร์ได้
น้อง
เปิดแล้วไง
น้องผักกาดดองมีเป็นแบบซองมั้ย แบบที่ไม่เป็นกระป๋องอ่ะ มันมีแบบซองมันมี มีแต่ไม่ได้ขายนะ ไอ้ที่ต่างง่ายๆเอาเป็นไม่มีไปแล้วกัน
พี่ใจเย็นนะไม่ต้องนะ
มีแต่ไม่ได้
พวกผมนะมาสนุกสนานไง
เอาแบบมานั่นใช่
กินเลเวลด้วย
เนี่ย
นั่นไง
ขายเบียร์
บูเลเวลด้วย
โอ้เฮ้ยนี่แค่นี้ทำตีฝีปากใช่ไหม
นี่อ๋องไปปองเลยกินเบียร์ที่สุพรรณอ่ะ
อะไร
บดเบียร์แม่ง
ตามหลักวิชาชีพแล้วคุณไม่กินของหมัก
แก้มเหล้าไอ้
เออน่าเอาไปเลย
ไอ้ไม่สั่งของคอ
เฮ้ย โรคไตแดกไม่กลัวแล้ว
ไอ้เหี้ยสองว่ะ
น้องตังคอพี่อ่ะ
โอเค
ใจเย็นๆตกลงขายเหล้า
ไม่ขายอะไรเปิดเองนะ เปิดเองนะ ไม่ขายเปิดเองนะ
แก้มเหล้า
คู่มีคู่ด้วยมีคู่ด้วยอ่ะ
นี่อันนี้แก้มเหล้าแก้มเหล้า
เหี้ยแก้มไล่แล้ว
น้องรักใจเนี่ยน้องรักใจมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยกรุณาใช้เครื่องถัดไฟมันอยู่ตรงไหนวะ
แล้วคุณทำอะไร
ไป
แล้วคุณทำอะไรคุณเอก
ซ้ายหรือถัดขวาถัดซ้ายเข้าไปทางนี้เลยไฟมองนี้แน่ๆเลยเครื่องนี้ถ้าถัดไปไปทางนี้ทางนี้ไม่มีเครื่อง มันน้องต้องเอาป้ายวางไว้อย่างนี้
แล้วคุณจะมองเห็นไหมล่ะ
กูจะเข้าไปอ่านข้างในนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นว่าแบบไม่ถัดไปทางไหนอ่ะ แม่งกูงงมากเลยอ่ะ
โอ้เปิดกระป๋องแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วไม่มีโซดาปะเนี่ย
น้อง
ไม่ใช่โซดาเลย
เปิดขวดแล้วป่ะเปิดของแล้วป่ะให้เพื่อน
น้องเอาคืนมา5 บาทแล้วกันโอเค
เฮ้ยอย่าเปิดปิ๊กกินเบียร์เบียร์ปะ เปิดได้เลยเปิดกินเลยเปิดกินเลย
อะไรเนี่ย แต่น้องน่ารัก
ไอ้ที่แม่งมีเสียงเหี้ยแล้วมันไม่แจ้งตำรวจแล้วเหรอ
น้องไม่ต้องจ่ายบ้างเหรอ
อะไรเนี่ยน้องทำมาคอสตัวใหม่เหรอพี่ขอเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวให้อาหารตรงไหนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น เอาหายใจ
น้อง
โบราณ
ปิดไฟตอนกลางคืนต้องปิดไฟมันนอนแล้วทำมาคอนอ่ะไอ้ปิดไฟตรงไหนวะ
ซื้อได้แล้วเราใครซื้อเหล้าได้แล้วน้องเขาขายแล้ว น้องเขาขายแล้วเหล้า
แต่กูไม่รู้นะ
อันนี้พี่
แต่กูระวังอ่ะ
เก็บไฮไลเดอร์
แล้วใครเลื้อนแม่งระวังโดนแฉด้วยกูไม่อย่าบอก
เฮ้ยน้องดูถูกกันเลยอย่าจับคนแล้วเหรอมันดูหมิ่นเกียรติของแก๊งพี่เลยเกิน
น้อง
พี่ไม่กินเลย
ข้าวแค่เบียร์พี่ก่อนสองกระป๋อง
เอาจ่ายหนาวเว้ยขาวของใครเนี่ย
อันนี้ประกาศข่าวเท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ผักกาดดองเว้ยไม่ใช่ผักกาดขาวไอ้ออกครับ
นี่ตอนนี้
ขวาดำดู
ไอ้ที่แม่งต้องมีโซดาขวดเนี่ย
น้องครับตกลงจะวางไว้
รายละเอียดมากเลย
ตกลงวางไว้ทางไหนเนี่ย
ขายแต่กล้องแต่เราไม่ไหว
เดี๋ยว
ไม่มองอยู่ไม่โดนแฉนะ
เครื่องไหนวะเนี่ยเครื่องถัดไปเนี่ยเดี๋ยวกูปีนเลย จะเข้าไปอ่าน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นไว้แล้วแป๊บนึง
เขาขายเหล้าแล้วใช่ไหมเขาขายเหล้าแล้ว
เขาขายแล้วใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยน้องเขาขายแล้วเราโอเคสลายการชุมนุม โอเคดีมากเนาะ
ดีมากไปขายเนี่ย
มีสลายการชุมนุมด้วยใช่ไหม
เหล้าซื้อเลย
อ๋อแม่งเปิด
น้องก็คิด10 บาทครับ
เฮ้ยอ๋อง
ไม่แบ่งหรอแค่นี้ไม่แบ่งเหรอ
น้องมีปืนไม่ยิงเลยพี่ว่า
น้องซองไม่ต้องใส่ซองเนี่ยเพิ่มไป ไม่เป็นไรได้ไม่เปลืองซองนะ
ขี้เกียจแทนน้อง
เฮ้ยไม่เปิด
ไม่หรอก
เปิด
คนน่ารักไงมันก็
ไอ้เพราะว่าไม่ปิด
ไอเอาไส้จุนกักมึงด้วย
ไม่ใช่ขายใส่ขวดกระทิงแดงใช่ไหม น้องของพี่
ใช่
แต่น้องน่ารักมากเลยว่ะ
เครียด
ชอบน้องอ่ะน้องมีเบอร์วะ น้องมีเบอร์วะ
เฮ้ยจะให้ไม่ให้วะ ไม่ได้แล้ว เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มา
เฮ้ยจัดไปโทรศัพท์
โทรศัพท์มา
น้องขอเบอร์น้องไม่มี
โทรศัพท์มาโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์เลยเหรอ โอ้ยแล้วรุ่นนี้น้องได้นะน้องกดเบอร์มานะ
เบอร์น้องนะ
กดเบอร์มาอย่าโกหก
ไอ้1912ห้องถามไม่เอาเลย
อย่าคิดจะลองดีพี่ ทำได้ทุกอย่างตอนนี้ที่พี่โทรไปไฟไม่กระพริบน้องอาจจะไม่ตรงนี้ก็ได้ โชว์ด้วย โชว์ด้วยเอาขึ้นมา แบบนี้นะ
แม่งเข้ามา กวนเลย
จะมีไฟไม่มีไฟความโชคร้ายก็ ไม่มี เดี๋ยวดิไอ้688นี่ป่ะ ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ชื่ออะไร
อันเนี้ยเบียร์นี่
ไม่ชื่อเบียร์เหรอ
เบียร์ก่อนนี่เบียร์ก่อน
เฮ้ยโทรสั่งเหี้ยเลยโทรไม่ได้
ไม่ต้อง
น้องชื่ออะไรนะ
เอามา
ไม่มีสัญญาณ
ชื่ออะไร
ตัว
ไอ้น้องจะได้ปลอดภัย ไอ้บอกให้ไม่ปลอดภัยแน่เลยออก
เบียร์
ชื่ออะไรชื่ออะไร ไม่ตอบใช่ไหม
ใครเอาเหล้าอะไรเปล่าเนี่ย
เฮ้ยตอบดิ
เอาเหล้าเปล่า
เอาเหล้าอะไรเปล่าเนี่ย
อันนี้น้อง
เฮ้ยไอ้688โทรไม่ได้เนี่ย โทรมาไม่ติดเดี๋ยวแม่งตัดสายอยู่แค่นี้เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวก่อน อย่าลองน้องพี่แรง
เอาเหล้าอะไร
ยุ่งกับเขา
เอาเหล้าอะไรเนี่ย
เอาอะไรเนี่ยน้อง
เสร็จสักที
ไม่เมื่อกี้
ส่งข้อความหวาน
ไม่
เอาแสงก็ได้เอาแสงก็ได้
เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ในรถผมเห็นคนจะปีนเคาน์เตอร์
ใครวะ
อันนี้มาด้วยเนี่ย
เอาอะไร ผมยาวเนี่ยอะไรใครไม่รู้
ผมกำลังคุยอยู่เลยพี่อ๋องต้องปีนเคาน์เตอร์แน่เลยโอ้โหท่ายกเลย
ไอเด็กแค่มันกลัวอะไรหรอ
เอาโดนชุดไปแล้ว ไอ้ชุด
เถียงกันหน้าจอ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่อ่ะ
เยี่ยมเลยกูไม่ไหวแล้ว
ไม่เนี่ยเบียร์ของผม67 บาทเอาอะไร
นี่ถ่ายคลิปพรุ่งนี้ติดแท็กกันร้อยเลยใช่ไหม
แล้วอันนี้เอาโซดามาแค่ขวดเดียว
เฮ้ย โซดาขวดเดียวอ่ะ
แกเอาโซดามาขวดเดียว
จะเอามาว่าอะไรมึงเอาถุงยางเลือกเอา กูไม่อยู่แล้วเซเว่นนี่กูไปก่อน ไปแล้วพี่ไม่เคยมาแล้วที่เนี่ย
ถุงยางเท่าไหร่อ่ะ ถุงยาง
แล้วเดี๋ยวสามคนนี่ใครเอาโซดามาขวดเดียววะ
ไม่รู้
จะซื้อเหล้าเหรอเนี่ย
ใช้ถุงยางซื้อแล้วใช้กับใคร